สวัสดีค่ะจากอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุขคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากอิงแลนด์นะคะ ทุกคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า Merry Happy New Year แม่ลูก
Happy New Year.
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ เป็นช่วงในช่วงของปีใหม่เนาะจ้ะหมายถึงว่า อุ้ย
Someone behind you.
เนี่ยเดี๋ยวแม่ด้านหลังก่อน
She's gone.
นั่นละพี่น้องเอาเตรียมรถได้นี่จ้ะก่อนที่จะออกจากบ้านนี่ เพราะว่า มันติดลบเมื่อเช้านี้ แล้วมันเป็นน้ำแข็งที่รถนะพี่น้องคะวันนี้นะจะพาน้องเมดีไปไหนนะเมดี
McDonald's.
เนี่ยพาลูกสาวไปเลี้ยงทรายกับเมดีเท่านั้น เพราะว่าพ่อไม้ไม่ชอบพ่อไม้เขาแบบว่าบ่ชอบนะตอนที่แม่ไม่อยู่พ่อพาไปไหมเมดี
No, we only went to KFC.
โอ้ไป KFC ใช่ไหมเออถ้า KFC นี่โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นแมคโดนัลล์เนี่ยถ้าไปก็จะโดนบังคับไปนะ <laughs> พ่อไม้บอกถ้าพวกเธอจะไปก็ไปกันสองคน ใช่ก็จะไปเลี้ยงลูกสาวนะคะเมลีเลี้ยงลูกสาวในวันปีใหม่ ก็คือแมคโดนัลล์ไม่มีเลือกเองนะคะนี่ไม่มีเลือกนะคะ
Yes.
ไม่ใช่ทรายเลือก ทีนี้น่ะ ขับรถไปที่เมืองที่มีเมืองว่าที่มีแมคโดนัลล์นะก็ไม่ไกลค่ะ ประมาณ15 นาทีได้15 นาทีได้ วันนี้อากาศดีมากๆเลย อากาศค่อนข้างจะดี แต่ว่าเย็น พูดถึงว่าดีนี่คือไม่มีฝนนะพี่น้องค่ะเอาบรรยากาศช่วงหนาวๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ที่อังกฤษนะเขาอยู่บ้านใครบ้านมัน เพราะว่าบ้านต้องปิดนะพี่น้องคะต้องปิดแบบมันหนาวเห็นไหมจ๊ะเปิดฮีตเตอร์ก็ต้องปิดบ้าน ถ้าไม่ได้ออกไปเดินเนี่ยก็อยู่ในบ้านอยู่บ้านใครบ้านมันเราจะหากันถึงได้โทรนัดกันนะสินะพี่น้องอันนี้บรรยากาศหน้าหนาว หน้าหนาวของอังกฤษ โอ้ จักรยานนี่แล้วมื้อนี้ฝนบ่ตกคนก็พากันปั่นออกจักรยานออกกำลังกาย ขับรถที่ชนบทนี่ต้องระวังเรื่องจักรยานเรื่องม้าโอ้รถคันนี้ เรื่องเขาขี่ม้า เรื่องเขาขี่จักรยานพี่น้องอันตราย เราได้ที่จอดรถพอดีพี่น้องคะว่างสองที่ตอนแรกอีฉันจะถอยเข้าที่หนึ่ง <laughs> ถอยไม่ได้นะไม่ดี <laughs> มันติดกันที่อังกฤษนะที่จอดรถแคบแคบแคบคาคืบนี่พี่น้องใช่ยิ่งถอยไม่เก่ง แล้วทีนี้พอดีรถคันที่ตรงที่ทรายจอดอยู่เขาอันนั้น เขาถอยเขาออกกันนะทรายก็เลยได้เดินหน้าเข้า ถ้ามันที่แคบๆในทรายถอยเข้ายาก คนไหนถอยเก่งๆเนี่ยดีพี่น้อง สถานที่โปรดของลูกสาวอีฉันพุ่นไปแล้วเมลี่คิดฮอดย่าปะตอนนี้หนูจับแขนย่าเดินตอนนั้นนะเออไป ไปดูสิมีที่นั่งไหมคนเต็ม ลูกสาวคนสวยของแม่สั่งดูสิส่วนใหญ่จะสั่งอะไร Happy Meal โว้ย Happy Meal สันไม่ได้เอา
That one.
Chicken select เอาชิ้นน้อยสุดมี อันนี้กี่ชิ้นนี่
Five. That one's three.
เอาห้านั่นแหละเอาแม่หิวอยู่ เอา medium เอา tomato เออเอา chili เออสองเด้อสองเออแล้วเอาเป็นสลัด
Salad.
เอ้ยบ่เปลี่ยนได้ไหม เอาเป็นผลไม้ลูก นี่ เออ
That's unavailable. You can't have.
อ๋อ เอา
How about reindeer treat?
งั้นก็เอาสลัดนั่นแหละหรือเธอจะกินเหรออันนี้
Oh.
นะ
No, I don't like carrot.
อ๋อเอาทั้งหมดเท่าไหร่ไหมนี่14.57โอเค จ่ายเลยลูก Happy เมลีพี่น้อง นี่เป็นสั่งไอศครีมด้วยเมลีไอศครีมอะไรนี่ลูก
I don't know, I just picked it. It's like a brownie.
มีบราวนี่ด้วย
Mm-hmm.
Happy Meal เหมือนเดิมเหรอเมลีนะโอ้แม่ทำก็ได้ไก่นักเก็ต มันไม่อร่อยเท่าแม่ทำเหรอโอ้อร่อยกว่าแม่ทำเหรอไปกินไก่ select มันจะมีแบบห้ากับแบบสามเนาะเอาแบบห้าวันนี้หิวอยู่ <laughs> แล้วเราชอบกินกับผลไม้แต่มันไม่มีผลไม้ก็เลยเอาสลัด อร่อยอยู่ไก่เขาพี่น้องเป็นอาหารทอดใส่ก็กินอยู่เป็นบางครั้ง น้องไม่รีนี่ไก่นักเก็ตประจำตลอดเลยไอ้บอกไก่นักเก็ตแม่ทำที่บ้านก็ได้ แต่เพิ่นว่าที่นี่อร่อยกว่าใช่ไหมเมลี <laughs> Enjoy darling ใช่บอหนาวเมลี่ โอ้ศูนย์การค้าพี่น้องคะเย็นเย็น พาน้องเมลีไปดูเสื้อผ้าเผื่อมีอะไรสวยๆ ส่วนใหญ่จะ50% ช่วงนี้
These are four, just four.
เฮ้ยเธออยากได้เหรอเอาอันเก่าเธอ
Yeah, but
มัน
I don't know if they fit.
อ๋อก็ลองใส่ดูสิ
But just one fit.
หลังไอ้คริสต์มาสเขาจะลดราคาเสื้อผ้า ลดราคาอะไรหลายๆอย่าง
Mum, yeah, look, look.
อันนั้นเบอร์อะไร
Four. Don't have a four.
โอ้น่าจะเอา5ลูก
I know.
เอาเบอร์5ซะ มันใช่ลาบูบูไหมนี่พี่น้อง ไม่ใช่หรอก มันไม่มีฟันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันต้องมีฟัน เมลี่ว่ามันเป็นของปลอมมาสันเมลี่ว่า มันเป็นสาวแล้วชอบดูเสื้อผ้าดูรองเท้านะคะ ทุกวันนี้ ห้างนี้เนี่ยยี่ห้อนี้มันจะเป็นอะไรที่ถูกมากๆพี่น้องคะหมายถึงถูก
UK 3 to 4, 5 to 6. Medium.
เอาลองดูเธอชอบไหมล่ะสีนี้เนี่ย
Yeah, this is nice.
จะสีมันเข้ม
But it's £14.
ใส่
Might need to take that.
เธอก็เอาออกสิ
That's why I can't get my foot in there. Do you think it needs to be bigger?
Yeah ถ้าซื้อถ้าอันนี้เบอร์อะไร
Medium?
เมลีอยากได้ก็ใส่นี่แหละ slipper ของเธอเอาสีนี้เนาะ
Yeah.
สีนี้น่ะชอบ แม่ชอบมาสีนี้มันของคนแก่ <laughs> สีนี้แหละ slipper คือรองเท้าใส่ในบ้าน
Like grandma.
สไตล์นี้โอเคอยู่ นี่ มาวันสีบองาม โอ้เมลีดีใจหลายได้ new slipper <laughs> อย่า
The new
ไปไปไปจ่าย skincare เลยบัดพี่น้อง มาบูดน้องเมลี่ตอนนี้รู้จักอยากได้นั่นอยากได้นี่ เริ่มเป็นสาวนะจ๊ะเลยบอกเพื่อนว่า รุ่นเมลี่นี่ไม่ต้องใช้อะไรมากใช้แต่ครีมบำรุง แต่ว่าขอให้ล้างหน้าให้สะอาดก็พอนะพี่น้อง มันอยากได้เซรั่ม เซ รั่ม
Oh, Mum, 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 look. One, two, three, four.
เออนั่นละ step มันเออ
It's a five. I should get all five.
นั่นละ เมลี่ไม่จำเป็นลูกบางเซรั่มตัวนี้เนี่ย อันนี้อยากให้ผิวแบบว่าขาวขึ้นนี่ brightening เนี่ยเข้าใจบ่ brightening อันนี้แม่ไม่รู้อะไร เธอ search ในอินเทอร์เน็ตเธอดูสิว่ามันคืออะไรอันนี้นะ
Four.
สอนลูกเพราะว่าเรื่องเครื่องสำอางเพิ่นนะเพิ่นว่าอุ้ยเห็นแล้วว่า step 1ต้องอันนี้ step 2ต้องใช้อันนี้พี่น้อง step 3ใช้อันนี้เพิ่นว่า
Moisturizer.
<laughs> ฮะ
Is that the same as moisturizer?
เออ อันนี้มอยเจอไรเซอร์เป็นเจลไงลูก เจลครีม
Oh.
มันก็จะมีอยู่มอยเจอไรเซอร์หลายอย่าง นี่มันจะเป็นมอยเจอไรเซอร์เหมือนที่แม่ซื้อให้หนู น่ะ
Oh, I have that in the bathroom.
Yeah แม่ซื้อ CeraVe ให้ของเมลี่นี่ CeraVe จะ clean แบบนี้โอเคมันกำลังเรียนรู้น้องเมลี่เรื่องอันนั้นน้องจะเอาเซรั่มใช่ไหม
Yeah.
เออแม่แนะนำเซรั่มตัวนี้ก็คือบำรุงให้มันไม่แห้งก็พอ เพราะว่าเมลี่หน้าขาวอยู่แล้วนะ เวลา clean ก็ใช้ตัวนั้นน่ะหมายถึงว่าเวลาทำความสะอาดหน้าน่ะ อันนี้แหละครีมนี่ก็ใส่ดีพี่น้องของ La Roche-Posay เนาะ อันนี้ B3 ตัวนี้มันทำให้หน้ากระจ่างใสลดฝ้า 48 28 ตอนนี้ 25% off ถ้า buy นี่ใช้ตัวนี้มันจะหมดแล้ว นี่ แต่ว่าจะเอาตัวนี้ดีกว่า เปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้เป็น อันนี้แหละ Fluid Oil Control คือไม่ให้หน้ามันนะจ๊ะ อันนี้ไม่ให้หน้ามัน แล้วก็ปกติก็ใช้ตัวนี้ La Roche ตัวนี้ ที่เป็นครีมบำรุง จ้ะ จะเอาไปด้วย ครีมบำรุง La Roche นี่ อันนี้มันเป็นมี SPF ต้องใช้กลางวัน เอาปกติ La Roche มันมาด้วยกับกล่องนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่ละ ไม่มีกล่อง นี่ไม่มีกล่อง ตัวนี้เป็นครีมบำรุงใส่ได้สองตัวค่ะตอนนี้ นี่ อยากได้ที่ทาแก้มแม่ซื้อให้ เพิ่นบอกว่าไม่ทาไม่ดีที่แม่ซื้อให้มันแบบเอาถูกๆตอนนั้น <laughs> อันนี้ก็ถ้าแบบนี้เนี่ยมันเท่าไหร่เมลีก็ไม่แพงนะตัวนี้ แต่ว่าต้องหาสีที่
Well,
มัน
it's like the same colour. That one's a bit on camera. It's lighter. Oh,
น้องเมลีมันต้องออกสีแบบออกชมพูนิด
yeah, just a tiny bit.
ๆนี่หมายถึงว่า นี่ออกสี ถ้าหายี่ห้ออื่นก็ได้ไหมดี
I feel like one of these two.
ยี่ห้อนี้ก็โอเค อยู่ 8 ปอนด์8
I like Elf.
ปอนด์ถ้าแบบว่าสีจางหน่อยนี่ไม่รีตินนี่มันก็6 ปอนด์เอง
Yeah.
ต้องใส่นิดเดียว แล้วก็ blend ก็นิดเดียว
No, you can't see it.
เกินเอามาใส่ดูใหม่ดู ตกลงเอาสีอะไรคะ
So I got the Dusty Rose one.
Dusty Rose Rose ปะ
Rose, yeah.
Rose สีนี้ มันมีหลาย
That one I put too much on and looks like I have a big bruise on my hand, like I hit my hand.
สี แล้วแม่ชอบสีนี้นะแต่ว่าก็อย่าใส่เยอะนะ
Yeah. Yeah, that's the problem. I put on too much.
พากันมา TK Maxx พี่น้องคะ TK Maxx มันจะมีแบรนด์ต่างๆ มาลดราคาด้วย วิตามินซี มาจะได้คอนโทนเนอร์น้องเมลี่ชอบได้สนใจ เรื่องความสวยงาม
I've still got the blush on me.
ตอนนี้ <laughs> เสื้อกันหนาวเยอะแล้วแต่กระดูค่ะนี่ยี่ห้อของ MK มันจะตัวละถูกกว่าปกติเยอะมากนะคะ ปกติแล้วมัน200-300 ปอนด์300อันนี้เหลือ100กว่าสินะ นี่ก็สวยของ MK เออทอมมี่จีน มันถูกอยู่แต่ว่าไม่ชอบสีขาว มันดำเร็วเท่าไหร่แม่นี่ ดูที่แขนมัน นี่
Size S.
เนี่ย39ปอนด์ถ้าเป็นทางอื่นบ่ได้เด้อันนี้เป็นของ TK Maxx
Size S, not XS.
เนี่ยของ TK Maxx 39มัน40ปอนด์
Like a
แม่บ่อันนั้นแม่บ่มักสีมัน
It's
สีขาว
a hoodie as well.
เนี่ยเพื่อนเนี่ยนั่นเพื่อนช้อปปิ้งโมถ้าเป็นแบบนี้แม่ใส่ไซส์ S แต่ว่า XS แบบนี้มันเล็กไปนี่ เห็นไหม
Like jumpers. Oh,
อันนี้ก็ฟุฟฟรีดี
nice fluffy cute.
เนี่ยเพื่อนช้อปปิ้งนะนี่พี่น้อง คะ
I've still got the bush on my hand.
เนี่ยเมลีได้ของเยอะเลยวันนี้ หมดเงินเยอะแล้วไอเขาเรียกอะไร อะไรช้อปปิ้งนะวันนี้นะเมลี
Shopping spree.
ปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่ New Year Shopping สันเมลี ปะ
Must be in the other one.
ไปแล้วพี่น้องคะวันนี้
It's freezing.
หนาวมาก ๆ เลย บ๊ายบาย.